ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะผมช่องบ่าวลาวใต้แสนอินดี้นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับปืนของผมนะครับ ตัวนี้เป็น ปืน cz 457 เทรนนิ่ง นะครับ นี่ครับ ลำกล้อง 24 นิ้ว เป็นปืนโครงการสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ตอนนั้นผมซื้อมานะครับ ราคา 26,000 บาทครับ 26,000 บาทนะครับ แล้วก็บวกค่าตัดโอนนะครับ 500 บาทนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับนี่ครับ ลายปืนก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับก็ แท่นวางตรงนี้นะผมก็ทำง่ายๆเลยนะครับเนี่ยครับก็เป็นไม้พาเลทนะเพราะว่าผมขี้เกียจทำนะครับก็แค่ ทำมาวางไว้ในห้องเฉยๆนะครับนี่ครับวางไว้เวลาผมล้างผมก็จะ มาตั้งกับ แท่นพาดอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ผมก็จะ มา แต่ง หัวลูกปืนนะครับนี่ครับตัวนี้เป็น CCI Standard นะครับผมนี่ครับ CCI Standard นะครับ ก็วันนั้นผมไปยิง ไก่ป่ามานะครับ แล้วมันไม่อยู่นะครับ ก็คือไม่โดนจุดสำคัญนะครับ ผมก็เลยจะมา แต่งนะครับ แต่งหัวกระสุนนะครับ โดย ง่ายๆนะครับ วิธีง่ายที่ผมใช้ยิงนะครับ วิธีการแต่งแบบง่ายๆเลยนะครับนี่ครับก็ผมก็จะใช้อยู่2วิธีนะครับ นี่ครับ วิธีที่1นะครับที่ผมใช้นะผมก็จะทำการ ปาดหัวมันออกนะครับผมนี่ครับตัวนี้เป็น CCI Standard นะครับนี่ครับขนาด.22นะครับผมนี่ครับ ข้างหลังนะเป็นตัว C นะครับผมนี่ครับ นี่ครับเป็นตัว C นะครับ ผมก็จะตัดนะครับ ที่ผมใช้อยู่แต่ก่อนนะครับ ผมก็จะตัดนี่ครับตัดตรงหัวตรงนี้นะครับ ออกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ตัดเยอะนะครับ เพราะว่า ทำให้เกิดแรงปะทะนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับผม เพราะว่าวันนั้นเราไปยิงไก่นะครับ ไม่อยู่นะครับ ยิง เข้าประมาณหน้าอกนะครับ เต็มๆเลยไม่อยู่นะครับ มันไปตายที่อื่นนะครับ เดี๋ยวต้องเจอสูตรนี้ครับที่ผมใช้นะครับ มี2วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกก็จะ ตัดหัวกระสุนครับนี่ครับ ตัดตรงนี้ออกเลยครับ ไม่ต้องตัดเยอะนะครับนี่ครับผมจะตัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาไปยิงนะครับ เดี๋ยวว่างๆครับ วันนี้ฝนตกนะผมก็มาถ่ายคลิปก็เย็นแล้วนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวใช้มีดนะครับ ตัด นี่ครับเสียงฝนตกนะครับ ช่วงนี้ไก่ก็ขันดีนะครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับ ก็ไปยิงได้นะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจถือปืนเข้าไปนะครับ มันชื้นนะครับผม เนี่ยวิธีที่ผมใช้นะครับ ตัด ปลายหัวกระสุนออกนะครับ เพราะว่าหัวมัน แหลมเกินไปนะครับ เวลายิงโดนไก่นะครับ มันทะลุทะลวงเกินนะครับผม นี่ครับ แล้ว ปืนที่ผมใช้นะครับ ก็12เกลียวด้วยนะครับ นี่ครับ เลยทำให้ มันทะลุเข้าไปเลยนะผมผ่านเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะตัดออกเลยนะผม นี่ครับ ตัดไปเลยนะผมใช้สูตรนี้นะครับยิงไก่นะครับ โดนอยู่นะครับทุกตัวเลยนะผม นี่ครับ เป็นการสร้างบาดแผลให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับเป็นตะกั่วนะครับ ถ้าใครที่ ยิงปืนนะครับก็จะรู้นะครับว่าเป็นตะกั่วนะครับนี่ครับ วิธีการง่ายๆที่ผมใช้อยู่นะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับจากหัวที่ว่า กลมๆนะครับผมกลายเป็นหัวแบบแบนๆนะครับ สร้างแรงปะทะเข้าไปอีกนะครับ เป็นหัวตัดเลยนะผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง หัวที่ตัดกับไม่ตัดนะครับนี่ครับดูครับ เมื่อเอาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับเนี่ยก็จะตัดประมาณนี้นะผมเนี่ย หัวเดิมนะครับกับหัวที่เราตัดแล้วนะผมเนี่ย ก็จะออกไปนิดนึงครับเนี่ยดูหัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเวลาไปยิงไก่นะครับ ก็ผมก็จะผ่าหัวนี้นะครับไปยิงนะครับเป็น หัวทู่ๆแบบนี้นะครับเวลามันยิงเข้าไปมัน จะสร้างบาดแผลเยอะกว่าหัวธรรมดานะครับเนี่ย ต่อไปนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับเหมือนเดิมนะครับเอา ลูกมาเนี่ยผมก็จะผ่านะครับเนี่ยครับใช้มีดนะผม ผ่าแฉกนะครับ4แฉกนะครับตัดลงไปเลยนะครับ เวลาปะทะตัวไก่นะครับมันจะแตกไปนะครับผมเนี่ย ไม่ต้องผ่าลึกนะครับผ่าตรงกลางแบบนี้นะครับ1ครั้งนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ผ่าอีก นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับเนี่ยเป็นตัวบวกนะครับผ่าเป็นรูปตัวบวกนะครับเอาง่ายๆนะครับ นี่ครับ ผมใช้2วิธีนะครับในการ ยิงสัตว์ใหญ่นะครับยิงไก่ยิงอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไก่นะถ้ายิงโดนจุดสำคัญก็ตายนะครับแต่ว่า ถ้าไม่โดนจุดสำคัญนี่ไปตายที่อื่นนะครับนี่ครับ ผ่าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับหัวของเรานะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับหัวนะครับ เวลาปะทะเข้ากับตัวไก่นะครับก็จะสร้างบาดแผลใหญ่กว่าเดิมนะผม เนี่ยครับ ใช้วิธีนี้ครับในการทำนะผมเนี่ยครับ ใช้วิธีนี้เลยนะครับหัวกระสุนนะครับ ดูครับ แต่ส่วนมากผมจะทำเป็นหัวตัดมากกว่านะครับเนี่ยครับตัดหัวออกไปนะผมใช้มีดตัดเลยนะผม เนี่ยครับ เนี่ยสองแบบนะครับเนี่ยดูฝั่งขวานะครับเนี่ยหัวฝั่งขวานะครับก็จะ เป็นคล้ายๆหัวระเบิดนะครับนี่ครับ สองตัวนี้ครับ CSI Standard นะผมเนี่ยครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับแม็กพลาสติกนะครับตัวนี้ครับก็เป็น ของแถมมาจากร้านปืนนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับก็ ปกติผมก็จะใส่แค่4นัดนะครับใส่4นัด5นัดเพราะว่าอันนี้เป็น แมกกาซีน5นัดนะครับผมเนี่ยครับใส่วิธีการใส่นะครับ กดดันเข้าไปนะครับ1นัด เดี๋ยวเราจะเอานัดที่เป็นหัวตัดไว้สุดท้ายนะผม นี่ครับนัดที่2นะครับ ต่อไปนะครับนัดที่3ก็จะเป็น หัวแฉกนะครับที่เราผ่านะครับ นี่ครับ นัดที่3นะครับหัวแฉกใส่ลงไปเลยนะผม ต่อไปนะครับนัดที่4นะครับ นี่ครับ หัวตัดนะผม เอาไว้ยิงไก่นะครับยิงไก่ป่านะครับเนี่ย ครับ หัวตัดของเรานะครับให้ดูนะครับข้างๆนะครับเนี่ย ครับ มีคนถามมานะครับว่ากล้องผมเป็นของอะไรนะครับตัวนี้เป็น Vector Optic นะครับ 3-9 x 40นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็จะเป็นขาเตี้ยนะครับนี่ครับ ตัวปืนก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะครับ แล้วก็ นี่ครับตัวนี้เป็น ที่ผมซื้อมาแท่งหนึ่งนะครับนี่ครับเหลืออยู่3กล่องนะครับข้างในมี2แล้วก็ อีกกล่องหนึ่งอยู่ในรถนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ CCI Standard นะครับ นี่ครับ หัว40เกนนะครับที่ผมใช้นะครับความเร็วอยู่ที่ 1070 นะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับ ก็ เหลืออีกประมาณ100ลูกนะครับประมาณ100กว่าลูกนะครับนี่ครับกล่องหนึ่งก็มี50นัดนะครับผม นี่ครับก็จะใช้อยู่ยี่ห้อนี้นะครับที่ผมตั้งกล้องไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหยิบตัวปืนมาให้ดูนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะผม ก็ช่องผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดลิขสิทธิ์ติดเหลืองติดอะไรไม่รู้นะครับเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับก็ เอามาให้ชมกันเฉยๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ปืนมีทะเบียนเรียบร้อยนะผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับ12เกลียวนะครับ ถือว่าคมมากนะครับยิงสัตว์ไม่ค่อยอยู่นะครับ แต่พูดถึงเรื่องความคมนี่ผมต้องยกให้ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่า เป็นขนาด12เกลียวนะครับเนี่ยทีแรกผมว่าจะเอา6เกลียวนะครับสำหรับสายล่าผมแนะนำ6เกลียวเลยนะครับแต่ว่า ตอนนั้น ไม่รู้ยังไงนะครับ น่าจะสื่อสารกันผิดกับร้านนะครับผมก็เลยได้ตัว12เกลียวมานะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ ขอเลยนะครับ นี่ครับ12เกลียวนะครับ นี่ครับ CZ 457เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะผม นะครับอีกด้านหนึ่งเป็น ลายไม้ฝั่งนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนี่ครับ กล้องที่ใช้ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถอดเดี๋ยวผมจะ ขึ้นลำให้ดูนะครับนี่ครับ ปืนเคลียร์นะครับปืนไม่มีลูกนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่แมกกาซีนไว้นะครับนี่ครับ ปืนเคลียร์นะผม นี่ครับ เนี่ยขึ้นแดงๆตรงนี้ นี่คือพร้อมยิงแล้วนะผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะสับไกให้ดูนะครับเนี่ยครับดูตรงนี้นะครับเนี่ยครับคอยดูนะครับ ไกถือว่านิ่มมากนะครับสำหรับ457นะครับ เนี่ยครับ เสียงสับไกนะครับสับเปล่าๆเลยนะผมเนี่ยครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปยิงนะครับประมาณเดือนหน้านะครับ เนี่ยครับเดือนหน้า ก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะผมเนี่ยครับ ช่องก็ติดเหลืองครับไม่รู้เป็นไรครับติดลิขสิทธิ์นะครับเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยขี้เกียจลงคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสก็เลยเอามาลงให้ดูนะครับ เนี่ย สำหรับใครที่ อยากสอบถามเกี่ยวกับปืนนะครับก็ คอมเมนต์มาสอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ผมตั้งกล้องไว้ที่25 เมตรนะครับประมาณ25 เมตรนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมตั้งไว้40 เมตรนะครับก็ยิงไกลพอสมควรนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ ตั้งไว้ที่25 เมตรนะครับ นี่ครับ ตั้งไว้25 เมตร เดี๋ยวผมจะไปยิงให้ดูนะครับวันนั้นผมตั้งไว้ ประมาณกลุ่ม เหรียญบาทนะครับ เข้า100 รูเลยนะครับเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทที่ผมตั้งไว้นะครับ เข้า100 รูเลยนะครับผมระยะ25 เมตรนะครับแม่นมากๆเลยครับสำหรับ ตัวเทนนิ่งนะครับแม่นทุกตัวนะครับของ CZ นะครับผมเนี่ยครับ กล้องก็ถือว่าโอเคนะครับเลนใสนะครับโอเคเหมาะสำหรับสายล่าเลยนะครับผม นี่ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็กด ติดตามไว้นะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันมืดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าตัวนี้ปืนอยู่ในห้องนะครับแล้วก็ฝนตกนะครับก็เปิดแค่ไฟไว้นะครับ เพราะว่าปกติ ก็เอาไว้ในห้องนะครับปืนนะครับเนี่ยครับ หรือใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ใครอยากสอบถามหรือว่าใครอยากได้ ลูกปืนนะครับผมสำหรับ CCI Standard นะครับเดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมว่าจะขออีกกระบอกหนึ่งนะครับเป็น452นะครับแต่ว่า ขอไม่ได้นะครับนายอำเภอไม่ออกให้นะครับก็เลยไม่เอาแล้วนะครับผมเนี่ยมีแค่กระบอกเดียวก็ เกินพอแล้วนะครับสำหรับสายล่านะครับนี่ครับ จะให้ดูตัวปืนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แท่นวางก็ทำแบบง่ายๆเลยนะผม นะครับ เอาไว้เฝ้าไร่เฝ้าสวนก็ได้นะครับ ถ้าใครที่มือนิ่งหน่อยนะครับยิงระยะ 70-80 เมตรสบายเลยนะผมนี่ครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะครับก็ส่วนมากก็จะนอนไว้ในห้องแบบนี้นะครับ ก็จะยิงบ้างเป็นบางครั้งนะครับเวลา อยากออกไปยิงนะครับเนี่ยครับ เจ้าเทนนิ่งนะผมก็ ดูแลอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่รักแล้วก็ชอบปืนนะครับ ถ้าใครมีก็จะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยปืนแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ มีรอยอยู่ไม่กี่รอยนะครับ แต่เท่าที่ผมดูนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ ผมเช็ดผมถูตลอดนะครับ ยิงเสร็จก็ล้าง ล้างกับแส้งูตลอดนะครับ แล้วก็ชโลม กับน้ำมันไว้นะครับ ตัวไหนที่เป็นเหล็กนะครับ ก็จะชโลมไว้นะครับเนี่ยครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ วิธีการรักษาก็ยิงเสร็จล้างเลยนะครับ ล้างลำกล้องนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลำกล้องนะครับ คือเกลียวนะครับ ถ้าเกลียวสึกหรอนะครับ มันทำให้ ยิงไม่แม่นนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีนะครับโครงการนะครับเต็มเลยนะครับ โครงการต่างๆนะครับ สวัสดิการกรมการปกครองหรือจะเป็นสนสกหรือว่าสนอสนะครับ มีอยู่3โครงการนะครับสำหรับปืนลูกกรดนะครับ เต็มเลยนะครับ แต่ว่า ไม่มีเงินนะครับ ตอนนี้ผมก็อยากได้นะครับ อยากสะสมไว้นะครับ แต่ว่าไม่มีเงินนะครับ เดี๋ยวมีเงินค่อยไปซื้อใหม่นะครับนี่ครับ ก็ ราคาย่อมเยาแล้วก็แม่นมากๆเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ 26,000 นะครับผม บวกค่าตัดโอนอีก500นะครับ เป็น 26,500 บาทนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ปืนลูกกรดกระบอกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องถามว่าขายไหมนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ เอามาให้ดูกันเฉยๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยให้ดูนะครับ สวยงามนะครับ ก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ กล้องก็ถือว่าโอเคนะผม เนี่ยครับ ถ้าใครที่ อยากได้ก็ ไปขอใบป.3 ที่อำเภอที่ท่านอยู่นะครับ แล้วก็ติดต่อกับทางร้านปืนเลยนะผมเนี่ยครับ สวยงามนะครับ แม่นมากๆเลยนะผมสำหรับกระบอกนี้นะครับ ระยะ 25 เมตรที่ผมตั้งกล้องไว้นะครับ ก็กลุ่มเหรียญบาทนี่คือ100 รูเลยครับ เข้าตรงกลางเลยนะผม เดี๋ยวว่างผมจะไปยิงให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวผมจะมาลง ให้ดูบ่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเอาปืนลูกกรดมาไว้ที่บ้านแล้วนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผมเนี่ยครับ